ให้มันพอดีเลย
อ่า
สี่เหลี่ยมอันนั้น
นี่เขาเรียกมีเยอะแยะนี่โอ้
อ๋อ นึกว่าห้าเหลี่ยม
ตายแล้ว
วิธีใส่โช้คกระบะนะครับ ของช่างทู
โอ้
ช่างอยู่ไม่ใช่ช่างทู
พอแล้วแล้วมาถ่ายแต่ตอนที่ไม่หล่อเนี่ย ถ่ายหล่อๆเนี่ยก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เชียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายเข้าไปหวีผมก่อน
โอ้คุณต้องหวีผมเลยนะคุณทิพย์
ช่างอยู่ครับช่างอยู่
เออ เออมันได้พอดีนะ เหมาะเมเลย มันมีสองไซส์เหรอ โอ้มาไกลนะสุพรรณ แล้วพี่สมัครได้เหรอ ยูทูบ ฮะ
สมัครแล้ว
ลงได้ไหมเนี่ย
ลงได้แล้ว
ตายแล้วรออะไรกัน
ครับตีสามตีสี่นะ
ฮะ
กว่าจะเสร็จสำเร็จกว่าจะได้ รหัส
ผมไปใส่ครอบนี้มาซีดอันแดงอันโอ้ยบ้านมันใจ ไม่เข้าใจฝั่งนู้นซีด ฝั่งนี้แดง ขายให้เก้าร้อย
อ้าวแล้วใส่ไงผมมันมีรูอยู่เหรอ
เป็นน็อตหกเหลี่ยมเล็กน้อยเป็นสปริงอ่ะ
ไอตัวแป้นไอตัวนี้มันมีรูอยู่เหรอ
เอออันนี้มันเป็นกลมๆใช่ไหม
อืม
มันก็บีบยัดเข้าไปแล้วก็จะบีบเด้ง
อ๋อ
เร่งข้างในเองอ่ะเร่งเป็นการเร่ง
กี้ช่างอยู่ครับ อันนี้ช่างถาม
ไอ้ยี่มันทำไวเกินสัตว์กู ตาม ใส่คลิปตรงไหนอะ
ต้องทำไปยูไปนะครับ
หาไหมล่ะครับ อ๋อคลิปมันอยู่ตรงนี้ แหม เราก็ไม่ใช่มืออาชีพที่ไหนนะ นี่ไงเนี่ยเราติดได้แล้วเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ยืดโชคมานะครับ
ยกกระบะขึ้นนิดหน่อยนะคะ จะใส่ตัวกิ๊บ
แล้วก็
ใส่ตัว
เนี่ยมันมีตัวผ่อนแรงมาเนี่ย แต่ของผมไม่มีมา
เดี๋ยวเราทำการใส่ครับ
ซื้อมายังไงไม่ไม่มีตัวผ่อนแรงมา เซ็งเลย นี่ เสร็จกูใส่แค่นี้กูก็ใช้ได้แล้วใช่ไหม งอมึงก็ได้ แล้วก็ใส่คลิปล็อกนะฮะอันนี้ this is คลิปล็อก แล้วก็แมบเข้าไปเลยครับ ครีมเราก็ไม่ได้เอามาเอาไป โอ้ง่ายนิดเดียวฮะยังก็
ยังกับช่างมืออาชีพ
อันนี้เราก็ เราจะดูแต่ YouTube อย่างเดียวไม่ได้นะฮะเราต้องมีความชำนาญในตัวนะ นี่ใส่ไงวะ อันนี้มันคืออะไรล่ะ มันเหลือไว้ทำไม จากลูก คืออะไรวะ อ๋อ
ตัวนี้มันไง
หืมใช่เหรอ
นี่มันเปล่าใส่ข้างในเวลามันไม่ให้มันยึดไง
มันคนละรุ่นกันในความหมาย
อ๋อมันก็เบี่ยงเนาะ ต้องทำไปศึกษาอยู่ไปนะครับ
อันนี้ดูอ๋อ ว่าสปริงใส่ตรงไหนวะ งง งงแล้วครับ สปริงสปริงใส่ตรงไหน มันมีสปริงด้วยอะไรเยอะแยะเนี่ย งงว่ะ จะรู้ไหมเนี่ย หมุดหมุดสปริงอ๋อ สปริงไม่คล้องกับหาอะไรวะ เดี๋ยวละ คนละรุ่นหรือเปล่า ของเราก็จะเหลือสิครับ ไม่ได้ตัวคล้องกับสปริง อ๋อมันมาคล้องกับนี่ มันใช้อีกอย่างหนึ่ง อ๋อ ถึงว่า มันเอาสปริงมาคล้องกันนี่ถึงว่ามันเด้งได้อ๋อ มันไม่ตัวผ่อนแรงมา อ๋อ ผมรู้
วันนี้ช่างอ๋อนะครับช่างอ๋อกับช่าง ช่างยู
อ๋อผมอ๋อแล้ว ผมรู้แล้ว ผมจะทำยังไงกับมัน ก็ถอดมันแหมเถื่อนึง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ช่างเราอยู่ในบ้านแล้วฮะ ไอทิพย์รุ่นนี้ไม่มีตัวผ่อนแรง
ครับผม ฮะ
มีตัวสปริง
ใช่ไหม
ใช่ตัวสปริง
อ่า
เออผมถึงบางอ้อกับมันแล้วนะ อืม คิดว่ากูไม่รู้เหรอเฮ้ยไม่ใช่มั้ง มั่วแล้วใส่ตรงนี้ไอ้ห่า
อืม
คิดว่านะ อ่าเฮ้ยสุดยอดว่ะ คิดได้ไงเนี่ยกู เดาไปงั้นเลย เรียนมานี่ไม่รู้นะ
นี่เรียนมาจากอาจารย์ยู อาจารย์ยูครับ
เราเข้าคอร์สแป๊บเดียว
แล้วครับแป๊บเดียว
เข้าคอร์ส สิบห้านาที จริงนะแต่นี่ YouTube มันก็อะไรก็ เยอะแยะไปหมด
ใครอยากรู้อะไร ถามหาอาจารย์ยูนะครับ ช่วยคุณได้
มันก็ใหญ่ไป ใช้มาตรฐาน Good. Good job. Job. เลยนะ เฮ้ย เอาคลิปล็อกหาย
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ